สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook บัญชีคนต่างชาติค่ะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่าวิธีการปั๊มไลค์ Facebook ตอนนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ แบบ popular มากๆ เนื่องจากขั้นตอนทำนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน แถมวิธีการทำเนี่ยเขาไม่ใช้รหัสนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยปลอดภัย 100% ไม่ต้องห่วงเรื่อง account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถูกกฎ Facebook 100% ด้วยค่ะ เอาละค่ะ ใครที่อยากรู้แล้วนะคะ อย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนในโปรแกรม LINE ค่ะ พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นดูด้านซ้ายมือเลยค่ะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วเนาะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มขั้นตอนทักคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อบริการปั๊มไลค์ Facebook ค่ะเพื่อนๆไลค์เฟซนะคะ ร้านนี้มีให้เราเลือก 2 แบบค่ะเพื่อนๆ แบบแรกนะคะจะเป็นไลค์เฟซคนไทยล้วน แบบที่2นะคะจะเป็นไลค์เฟซคนต่างชาติค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองซื้อไลค์ Facebook คนต่างชาติค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนในส่วนของราคาโปรไลค์ Facebook ต่างชาตินะคะเพื่อนๆ ก็มีเริ่มต้นที่ 100 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 ไลค์เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มขอลองที่ 100 ไลค์ก่อนนะ แอดมินยังบอกอีกนะคะว่าเป็นงานที่ไวไม่ใช้รหัสค่ะ และไม่มีรอคิวนะคะ หลังจากเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เป็นรูปภาพ QR code ให้เรานำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยนะคะ หลังจากโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปให้กับแอดมินแบบนี้เลยนะ จากนั้นนะคะแอดมินก็จะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนส่งลิงก์ให้แอดมินนะคะ เริ่มต้นไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกรูปมา1รูป อุ้มจะเอารูปนี้นะคะ เป็นรูปภาพโปรไฟล์ค่ะ กดคำว่าแชร์เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดคำว่า more ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy เท่านี้นะคะ ก็จะคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้มาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนทำการไลค์รูปภาพนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่ 132 นะคะ ยอดเดิมนะคะ 132 ไลค์ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ถึง 1 นาทีเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเลขในวงกลมแดงๆเลยนะคะ ตัวเลขนะคะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นนะคะ เป็นงานที่เนียนๆค่ะ ไม่โป๊ะค่ะ พอมีคนมาไลค์รูปเราเนี่ยก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Facebook บัญชีคนต่างชาติ จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงนะคะ ไม่จกตารอยอดไม่นานด้วยค่ะ ใครที่อยากได้ยอดไลค์ปังๆนะคะ แบบในคลิป สามารถทักมาหาแอดมินเขาได้เลยที่ LINE @ปั๊ม IG ไทย เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ไว้ให้ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถไปแอดตามกันได้เลย ร้านนี้นะคะเขามีบริการเปิด 24 ชั่วโมงนะคะ แอดมินเนี่ยคอย standby รอเพื่อนๆอยู่ค่ะ แอดมินนะคะคอย standby รอเพื่อนๆอยู่ค่ะ แอดไปได้เลย เอาละค่ะ ยังไงวันนี้อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย